เจ้าเป็นใคร รู้ไหมว่าที่นี่คือตำหนักสมเด็จพระมหาสมณเจ้า
คือองค์
คือกับผม อยากจะเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระมหาสมณเจ้าขอรับคุณพระ
พวกเจ้ามาจากหัวเมืองไหนกัน ถึงได้จะคิดว่าจะเข้าเฝ้าพระองค์ท่านได้ง่ายๆถ้าไม่มีภารกิจสำคัญ
คือกับผมคิดถึงท่านขอรับ ไม่ได้เข้าเฝ้าท่านมาหลายปีขอรับคุณพระ
อย่างเจ้าเลยจะเคยเข้าเฝ้าท่านด้วย
กับผมเคยเข้าเฝ้าท่านเมื่อวัยเด็กขอรับคุณพระ
ที่วัดประดู่นี่หรือ
ในพระบรมมหาราชวังขอรับคุณพระ
อย่างเจ้าอะนะจะเคยเข้าไปในพระบรมมหาราชวัง
คือ คุณพระขอรับ
ที่พวกเจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าเป็นคุณพระ
คือ คุณพระขอรับ กับผมพิมานเองครับ แล้วที่ประทับอยู่คือองค์สมเด็จกรมพระราชวังบวรสถานมงคลครับคุณพระ
พระอาญาไม่พ้นเกล้า
บุญนาค เจ้าสมควรจะได้รับพระราชอาญาโทษฐานที่จดจำ องค์กรมพระราชวังบวรสถานมงคลไม่ได้
ถวายบังคมทูลกระหม่อมอาพระยะค่ะ
เอาละสิสุทัศน์ จะทรงมีพระราชอาญากับคุณพระอุทุมพรบริบาลสถานใดดี จับตัวไปเฆี่ยนสัก50 ที หรือจะนำตัวไปประหาร
หลานเห็นว่า คุณพระอุทุมพรบริบาล เป็นหัวหน้ามหาดเล็กทูลละอองธุลีพระบาทในองค์ทูลกระหม่อมอา หลานจึงคิดว่า อาญาในครั้งนี้ ก็สุดแต่องค์ทูลกระหม่อมอาจะมีพระราชบัญชาพะยะค่ะ
และจะลงอาญาบุญนาคอย่างไรดี ถ้าหลานเป็นอาล่ะสุทัศน์ จะมีพระราชอาญาอย่างไร ข้าที่จดจำองค์รัชทายาทแห่งแผ่นดินไม่ได้
หลานคิดว่า หลานจะ พระราชทานอภัยโทษพะยะค่ะ
มันไม่ง่ายไปหน่อยหรือหลาน
หลานคิดว่าความไม่รู้ ไม่ใช่ความผิดพะยะค่ะ แต่ถ้าหากรู้แล้ว แต่จงใจกระทำความผิดซ้ำสองซ้ำสามต่างหาก จึงสมควรที่จะลงอาญา ประกอบกับการที่หลานกับพิมาน ปลอมตัวมาเข้าเฝ้า โดยมีความประสงค์มิให้ผู้ใดจดจำได้ จนคุณพระท่านจำไม่ได้จริงๆ จึงเป็นคุณมากกว่าโทษพะยะค่ะ
สุทัศน์ อาไม่คิดเลยว่าเมื่อทรงเจริญวัยขึ้น จะทรงสุขุม และทรงภูมิปัญญาเช่นนี้ คุณอา ชาวกรุงศรีช่างมีบุญเสียเหลือเกิน ที่จะมีพระมหากษัตริย์ในอนาคต ที่ทรงมีพระปรีชาญาณเช่นนี้
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าพะยะค่ะ
ที่ทรงปลอมพระองค์มาเช่นนี้ เพราะมีพระประสงค์จะทอดพระเนตรทุกสุขของไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินใช่ไหมสุทัศน์
ทำไม ทูลกระหม่อมอาทรงทราบพะยะค่ะ
เพราะอาก็เคยเข้าเฝ้า สมเด็จพระพุทธเจ้าเสือในความฝันเช่นเดียวกัน
นี่พี่มาน เฮ้ยพ่อพี่มาน <laughs> ถ้าทูลกระหม่อมพ่อ
คุณพ่อจ้าพ่อสุทัศน์
คุณพ่อจ้ะพ่อพี่มาน <laughs> ถ้าคุณพ่อได้ออกมาเห็นว่าราษฎรของท่าน
ชาวบ้านของท่านจ้ะพ่อสุทัศน์
ถ้าคุณพ่อได้ออกมาเห็นว่า ชาวบ้านชาวเมือง เขาต่างก็มีความสุขกันอย่างนี้ ท่านจะต้องดีพระทัยมาก
ดีใจมากจ้ะพ่อสุทัศน์
เออใช่ท่านจะต้องดีใจมาก ฉันอยากให้ท่านได้เสด็จ
ได้ออกมาเห็น
ได้ออกมาเห็นโดยพระองค์เอง
ด้วยตัวท่านเองพะยะค่ะ
ไม่มีพะยะค่ะ
ไม่มีพะยะค่ะจ้ะพ่อสุทัศน์
นั่นขนมอะไรน่ากินจัง นี่ขนมอะไรเหรอจ๊ะแม่ค้าจ๋า
อ้าว ขนมครกจ้ะพ่อคุณพ่อไม่รู้จักขนมครกหรือจ๊ะ
ไม่เคยเห็นเลยจ้ะ
อ๋อพ่อคงจะมาจากเมืองไกลละสิท่าถึงไม่เคยรู้จักขนมครกมาจากเมืองอะไรอะจ๊ะ
มาจากบ้านด่านเมืองสุโขทัยจ้ะ
ใช่จ้ะจากบ้านด่านจ้ะ
จ้ะแล้วจะรับสักกี่มากน้อยละจ๊ะ
กินกันแค่2 คนละจ้ะ
อ๋องั้นชิมสักคำก่อนไหมจ๊ะ
ขอบใจจ้ะ <laughs> อร่อยมากเลยจ้ะ นี่ แม่ค้าอยู่เย็นเป็นสุขกันดีไหมจ๊ะ
โอ้ย ด้วยบารมีองค์พระเหนือเกล้าชาวกรุงศรี ร่มเย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุขกันทุกครัวเรือนและที่บ้านด่านละจ๊ะ เป็นสุขสำราญกันไหมจ๊ะ
เป็นสุขสำราญดี ไม่แพ้ชาวกรุงศรีหรอกจ้ะ
รับกี่กระทงดีจ๊ะ
หนึ่งกระทงจ้ะ
คนขวามือนั่นแหละเหยื่อของเรา ขอรับพระคุณท่าน
โปรดอำนวยพร ให้ประเทศชาติไทยยืนยง
ไทยวัฒนธรรม ศิลปกรรมอันสูงสัก อยู่กินทำนักสืบเชื้อสายอันเลิศล้ำศิลปกรรมสูงส่ง ไทยวัฒนธรรม ศิลปกรรมป้องกันภัย บันดาลวัฒนชัยแสนวิจิตรประดิษฐ์ล้ำวัฒนธรรมสูงส่ง